วัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Therunningboy ครับวันนี้ผมก็สวัสดีครับอาจารย์ SLC Run นะครับเพิ่งโรงเรียนเซนหลุยใช่ไหมอาจารย์
เนี่ยอาจารย์เพิ่ง70ครั้งแรกนะฮะ
บอยเพิ่งอยากจะมาวิ่งมาตอน3 ทุ่มอาจารย์
ครับ
บอยตัดสินใจมาวิ่งตอน3 ทุ่มอาจารย์ก็เลยมาสมัครหน้างานนะครับ
ได้เลย ได้ฮะก็มีสมัครทุกปี
ได้ครับก่อนหน้านี้พอดีกล้ามเนื้ออักเสบอาจารย์ก็เลยคิดว่าจะไม่มาวิ่งแต่พอดีเมื่อตอน3
ครับ ครับผม ครับ
ทุ่มเห็นคนอื่นเขาลง bib ลงอะไรกันแล้วก็อยากมาอาจารย์
เปลี่ยนใจเลยใช่ไหมเปลี่ยนใจนะครับผม
นะเปลี่ยนใจ ยังไงฝากลุ้นอาจารย์
ครับผม
บุญมาด้วยนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe Therunningboy ด้วยนะครับ
ขอบคุณครับอาจารย์บุญมาครับอาจารย์เอาถ้วยมาให้ได้นะ
ขอบคุณครับ ครับผมจะพยายาม
เดี๋ยวติด bib ครับติด bib เอากันหน้างานเลย ดันอยากวิ่งตอน3 ทุ่ม
2929
2929พี่ยศพร้อมไหม
พร้อม สู้
พี่ยศก็ทำให้เราอยากมานะเราก็เลยต้องมานี่2929 40ถึง44นะครับฝากลุ้นด้วยนะครับไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยนะเดี๋ยวเราจะเอาตังค์ไปซื้อเจล <laughs> 10 โลกินเจลไหมไม่รู้อ่ะยังเจ็บกล้ามเนื้ออยู่เลยเนาะอะไรที่ช่วยได้ก็เอาไปก่อนนะครับ <laughs> เห็นเขาลง bib กันเนาะเลยอยากมาบ้างก็เลยแบบ
บริเวณงานแล้ว
มาสมัครหน้างานแล้วกันนี่เราลง 10.5 นะครับไปวิ่งเล่น 10.5 กับบอยกันดีกว่าวันนี้นะ
ขอไปครับเราร่วมพิธีเปิด
ถ้วยรางวัลเป็นสีแดงสีแดงเป็นถ้วยอะไรครับ
ในห้องน้ำนะครับ และฝากของไว้ที่ธนาคารโรงเรียนนะครับ
เป็นถ้วยรางวัล
ของ
5 กิโล 10 กิโล
5 กิโลเอานี้10 กิโล
อันนี้
ตรงนี้ 5K นะครับเราจะวิ่งไปอยู่ที่
อันนี้อะไรนะ VIP ค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
โรงเรียน นะครับอนุสาวรีย์นะครับ ทุกท่านเข้าสู่เซนต์หลุยส์ฉะเชิงเทรานะครับ SLC Run ในโอกาสครบรอบ 75 ปี
ตอนนี้เราก็อยู่บรรยากาศอยู่ในสนามนะครับ ที่จะทำการนำวอร์มนะตอนนี้เราอยู่ในโรงเรียนเซนหลุยนะครับที่ฉะเชิงเทรานะครับสนามฟุตบอลโรจนรุตนะครับเป็น
ของโรงเรียนเซนต์หลุยส์ครับ
SLC Run โรงเรียนเซนหลุยฉะเชิงเทรานะครับ70 ฉลองครบรอบ 75 ปีเป็นไงครับมาวิ่งงานอะไรยังไม่ได้ดู
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ครับ
<laughs> แต่เหมือนแบบ3 ทุ่มเนาะเห็นพี่ยศก็บิวบิวอยู่นะว่าจะมากันนะแล้วอีกอย่างหนึ่งว่าผมอะเจ็บกล้ามเนื้อก็เลยตัดสินใจว่าจะเอายังไงดีแต่พอดีเห็นทุกคนลงเบอร์วิ่งทุกคนไปขอนแก่นกันรู้สึกแบบมันแบบเหมือนแบบถ้าเราไม่ได้มาเราจะแบบคันมากเลยเรารู้สึกแบบเฮ้ยเราเจ็บกล้ามเนื้อนะเราซ้อมผมสไตล์แรงไปหน่อยนะทำให้เกิดบาดเจ็บนะแต่ก็แบบ มันคันอะมันแบบมันอยากมา
ที่ทุกท่านจะเข้าสู่สนามนะคะต้องได้รับการเช็คอินก่อนนะคะโดย
เห็นบรรยากาศทุกคนลงบีบแล้วแบบ เราไม่มามันยังไงอยู่เรามาเอาบรรยากาศนะวันนี้เราก็เลยจะพาทุกท่านไปชมบรรยากาศที่ฉะเชิงเทรากันนะว่าวิ่งกันยังไงบ้างนะครับสวัสดีครับเราเจอใครครับเนี่ย
สุภัตรานะคะยืน ต้อนรับนะคะอยู่บริเวณด้านข้างเว
นะครับสิเบหาลาสเบหารู้
ครับโอ้พี่บอย ยศบอมก่อนแล้ว
ก็จะมีเพียงพอนะครับจุดที่หนึ่ง
สวัสดีครับ
บริเวณขนส่งใหม่ของเรา
วิ่งระยะอะไรครับ
เป็นสปอนเซอร์รายใหญ่ของเราหนึ่งส
วิ่ง 10K ครับ
10K ใช่ไหมครับ
ปอนเซอร์
ต้องขอขอบพระคุณนะคะ
คนฉะเชิงเทราแรงเยอะไหมครับ
ทุกการสนับสนุนเลย
ก็พอตัวครับ ครับ
<laughs> ยอดเยี่ยมมากรอเชียร์นะครับคุณพี่ชื่ออะไรครับ
ครับ ชื่อเลียวครับ
เรายังได้รับการสนับสนุน
ครับสวัสดีครับเรียวครับยินดีที่เจอนะครับ
ค่ะ
สองคนนี้แหละหลักๆอะที่บิ้วเรา ทำให้เราอยากมานะ
10.5K นะ ทุกท่านเข้า
วอร์มไปโล 7 นะ
ค่ะคุณพงศักดิ์รัตนเหลี่ยมค่ะนายกสมาคมผู้ปกครองและครูและคณะครูโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชาค่ะคุณส่องแสงแพร
เหลือยืดเหยียดนะ แม่ วันนี้กล้ามเนื้อเจ็บนะแต่ก็สู้เต็มที่
นะคะนายกสมาคม
วันนี้ตี 5:01นะครับ ตี 5:30ปล่อยตัวนะครับกำลังนำวอร์มนะครับ มีแบบครอบครัวมีแข่ง 5K นะครับแล้วก็ 10.5K นะครับนี่บรรยากาศตรงนี้ก็ทุกท่านก็จะขาแรงนะครับขาแรง ก็จะวอร์มกันอยู่เยอะเลยครับ เอาครับชาวขาแรงครับ วิ่งระยะอะไรครับ
ครับ
10 กิโลด้วย
หอการค้าจังหวัดแปดริ้ว
อ๋อครับยินดีที่เจอครับเก่งมากเลยครับวิ่ง 10K ด้วยครับอาจารย์พร้อม
พร้อมครับ
พี่เปียกพร้อม
พร้อมครับ
ครับเข้าสู่
บรรยากาศหน้าเส้นนะครับ
จะมีคุณ
พร้อมนะครับสู้ๆไปวิ่งด้วยกันนะ 10.5K นะครับ
สุดยอด 10K นะครับ คนนะครับ
นี่
วอร์มกล้ามเนื้อขยับ
bib number 2929ฝากลุ้นด้วยนะ
ไม่กลับ
รุ่นอายุ 40 44 นะครับ นี่ผมตั้งนาฬิกาด้วยวันนี้ผมใส่ Garmin นะเพราะว่าทุกท่านจะได้เห็นนะครับมันจะได้ connect กับกล้องผมได้ว่า speed เท่าไหร่ heart rate เท่าไหร่นะครับมาไปลุยกันวันนี้ ในกล้ามเนื้ออักเสบนะเราจะทำได้เท่าไหร่ได้ new PB ไหมนะครับหรือเราจะติดถ้วยไหมเรามาลุ้นกันเลยว่า 4:55 นะพร้อมไหมพี่เด้ง
ทีมงาน
พี่ยศพร้อมนะ
พร้อม
พี่ยศพี่เท่งไปเท่าไหร่ไปเท่าไหร่วะเนี่ย
สีขาวหมายเลขทะเบียน7กไก่ออ่าง9444
วันนี้ target เราก็คือวิ่ง 410 415 นะผมตั้งนาฬิกาไว้แบบนั้นนะเดี๋ยวลองดูแบบว่าไปไหวไหมนะครับ
ขอความ
สวัสดีครับพร้อมไหมครับ สู้ๆนะครับ
ก็พร้อมอยู่นะ
อันนี้เป็นบรรยากาศงานเปิดนะครับก่อนเปิดตัวนะครับ
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
อีก5 นาทีปล่อยตัวนะ อาจารย์วันนี้อาจารย์พกอะไรมาครับเนี่ย
อันนี้สำหรับคนอายุ70ครับ
เจลกับ
เจล
น้ำท่อม น้ำกระท่อมใช่ไหมครับน้ำท่อม จริงๆอ่ะ คุณพี่ซ้อมพร้อมนะครับ แปดริ้วครับสู้ๆนะครับสู้ๆนะครับ
2 1
ปล่อยตัวแล้วนะครับ
บอยไปเลยบอย
ครับ
เดินตามไป
410สะพานแรก ลงสะพาน ที่หนึ่งอยู่นู่น ประมาณสัก 70-80 เมตรได้ละ ตอนนี้เข้ามาตรงริมน้ำนะครับ H403 ครับ จะถึงจุดให้น้ำแรกนะครับ กิโลเมตรที่เกือบ2นะครับ ไปต่อนะ กำลังมุ่งหน้าไปตรงหลวงพ่อโสธรนะครับ โลเมื่อสักครู่ก็ 4.5 ประมาณนี้ครับ เหนื่อยใช้ได้เลย เหนื่อยครับ กำลังจะถึงวัดหลวงพ่อโสธรแล้วนะครับ สู้ๆ จุดให้น้ำที่2นะครับ H409 4.10 ครับ กิโลที่ 4.6 ใกล้จะกุดจุดกลับตัวแล้วนะครับ กิโลเมตรที่5ไปแล้ว รับยางมาแล้ว เมื่อกี้มันเหมือนขึ้นทางขึ้นเนินนะ อ่อนๆมาเรื่อยๆเลย ตอนนี้ลงสวัสดีครับ อาจารย์โซ่อาจารย์ 4.12 นะห้อยมาหน่อยเลย จุดให้น้ำที่กิโลเมตรที่6นะครับ กลับมาเจอระยะ 5K นะครับที่กลับตัวเมื่อสักครู่ โลที่8418ครับ จุดให้น้ำที่4กิโลเมตรที่8นะครับ415ในนาฬิกาไม่ถึงโลแล้วครับความจริงก็น่าจะมาโลหน่อยๆโลกว่าๆวันนี้ไม่ได้นอนด้วยเนี่ยไม่ได้นอนเลยนะครับ กลับมาขึ้นสะพานอีกครั้ง เหนื่อยมาก เหนื่อยมากๆตอนนี้ แต่สู้นะยังไงก็ต้องสู้ เราเสร็จแล้ว สู้ๆ
2399
เข้าแล้ว
นี้นะครูค่ะ
ฮ่า เฮ้อ
ดีใจด้วยนะคะ
ใช่ไหมครับโอ้ ยอดเยี่ยมมากไล่ไม่ทันพี่
5K เข้า6
จบไปแล้วนะครับประมาณ 43.41 นะตามหลังไปประมาณ10 เมตรนะพี่คนที่4กับคนที่5ติดกันเลยไม่ทันน่าจะช้าไปประมาณ10 วิได้ปะประมาณนั้นนะประมาณ10 วิ สุดๆแล้ว ก็เพชรเฉลี่ย1ได้414นะก็เต็มที่ละ
ความปลอดภัยให้นะคะที่บริเวณ
โอ้ ไม่ง่ายเลยสนามนี้
นะคะ 5K
จบไปแล้วนะครับกับ SLC Run นะครับก็จบอันดับ 6 นะครับที่อันดับ 5 อยู่ข้างหน้าหน่อยเดียวอันดับ 4 อันดับ 5 อยู่ข้างหน้าแต่ก็เต็มที่แล้วไม่ได้ยินดีกับพี่ยศด้วยนะครับพี่ยศได้เท่าไหร่ครับ
ที่ 4ครับที่
ที่
4 1 ใน 10ด้วย
ที่ 4ครับที่ 4 เก่งมากครับพี่ฤทธิ์วันนี้จบเท่าไหร่ครับ
40 กว่าครับ
เก่งมากเลยบอยก็ได้ new PB ตามต้องการนะ43 กว่าๆนะครับก็เต็มที่ละ
อ้าวสวัสดีพลอย
อาจารย์
โอ้โหแซงอาจารย์หมด
ที่ 6ที่ 6ไม่ได้
ที่ 1ที่ 1 70ครับที่ 1 70
โอ้ยินดีด้วย
เดี๋ยว Runningboy แรงๆกันเลยแซงอาจารย์โลแรกก็แซงหมดแล้วเดี๋ยวจะมีรายงานตัวหน่อย
เก่งมากครับนี่อันดับ 5 ใช่ไหมครับ
อันดับ 4ครับอันดับ
อ๋ออันดับ 4
4ตามพี่บอยมาหน่อยเดียวเอง
อ๋อ เก่งมากเลยครับเก่งมากยอมรับเลยว่า8 ริ้วขาแรงเยอะมากเลยครับกะว่าจะแบบเผื่อมีลุ้นติดถ้วยนะไม่ได้ติดถ้วยนะก็อันดับ6นะถือเป็นประสบการณ์นะแล้วเดี๋ยวไปซ้อมใหม่ต้องไปตั้งใจซ้อมใหม่นะครับ ไปเดี๋ยวไปถ่ายเก็บบรรยากาศต่างๆให้ดูอีกทีแล้วก็ดูตอนรุ่นพี่ๆเขารับถ้วยกันนะครับหัวใจนะ163นะ เทคตั้งแต่แรกเลยหัวใจสูงโดดมาเลยครับ แล้วก็ cadence 185โซนก็เนี่ยโซน4โซน5เลยนะครับไปดู เนี่ย pace ก็403 405 412 418นะแต่ pace หลังๆห้อยหน่อยนะครับก็เนี่ย420 412นะก็พยายามกดกลับมาแล้วแต่ก็ไม่ทันครับไล่ไม่ทันเนี่ยตรงเนี้ยผายไปเยอะเลยเป็นประสบการณ์ไปให้ทำการบ้านใหม่นะก็เดี๋ยวแต่จริงๆวันนี้ก็จริงๆก็พอใจนะแต่พอมันติดอันดับ6น่ะมันก็แอบเสียดายนะอีกนิดเดียวเห็นพี่เขาอยู่ข้างหน้ากันนะอันดับ4อันดับ5แต่ก็ถือว่าเต็มที่นะก็ได้ NewPB เดี๋ยวไปซ้อมใหม่วันนี้ก็ไม่ได้นอนก็เหมือนข้ออ้างนะจริงๆก็ไม่มีปัญหาหรอกไม่ได้นอนเพราะว่าเป็นปกติของการไม่ได้นอนอยู่แล้วแต่ก็กล้ามเนื้อที่เจ็บหน่อยๆเนาะ กำลังเดินไปรับอาหารนะครับ ต้องกาใช่ไหมครับ
ค่ะขออนุญาตค่ะ เดี๋ยวรับด้านในได้เลยค่ะขอบคุณ
ครับ ก็เป็นอาหารก็อาหารเหมือนกันหมดเลยใช่ไหมครับอ๋อขอบคุณครับ แล้วนี้ก็มีพวก กาแฟ โกโก้กล้วย มีกาแฟมีกล้วยนะครับ แล้วก็มีคุกกี้ แล้วก็มีน้ำเย็นนะครับ แล้วก็มีปลาต้องโกต้องรอคิวนะ ไป
บอยเอาไหม
ไม่เอาหรอกพี่
ฝั่งนู้น10 กิโลเข้าฝั่งนู้นนะลูก รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่1นะคะ
คุณแม่เดี๋ยวมีวิ่งครับคุณแม่เดินหน้าเดิน
ที่หนึ่งใช่ไหมครับ
ได้อะ
เปิดแรงมากเร็วมากแข็งแรงมากครับ
ขอบคุณคุณ กิติชัย คุณยุทธวัฒน์นะครับ
อันนี้พี่ได้ที่สอง
สมาคมศิษย์เก่าสมุยเป็นอย่างสูงนะครับได้เกียรติมอบรางวัลในครั้งนี้ครับขอบพระคุณมากครับเชิญท่านรองประธานซ้ายมือครับเชิญครับ
เก่งมากครับที่สามใช่ไหมครับ ยินดีด้วยนะครับโอ้บ้านเก่า อันนี้ที่สี่นะครับ อันนี้ที่ห้านะครับยินดีกับพี่ๆด้วยนะครับ
เรียบร้อยครับ
เป็นไงขอโชว์ถ้วยหน่อยครับสองท่านครับ
ท่านเลยท่าน
นี่เอาไปกลับด้าน
ได้กลับด้าน
10.5K เส้นทางเป็นไงบ้างพี่ยศ
เอามาถึงก็สุดยอดเลยครับขึ้นมาถึงก็ขึ้นเนินเลย
สะพานเลย
ขึ้นเนินขึ้นสะพานตรงนั้นเลยแบบ
ยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับ
แล้วขากลับอีกเอาเรื่องเลยอ่ะ
ขอแสดงความยินดีกับทุกท่าน
ใช่
เป็นไงอากาศวันนี้อากาศ
นะครับ
บันไดด้านซ้ายมือด้านนี้
อากาศดี อากาศ
เรียนเชิญท่านรับอีกหนึ่งรางวัลครับ
นี่ในฐานะเจ้าบ้านเป็นยังไงบ้างครับฝากสนามนี้ได้ไหมครับ
ครับ
สนามนี้ดีนะครับ
เรียนเชิญท่านอุปนายกสมาคมศิษย์เก่านะครับให้เกียรติมอบรางวัล
มี ทุกอย่างมีเนินมีทางเรียบมีจุดกลับตัว
ประเภท 10.5K อายุ
มีวัดหลวงพ่อโสธรนะพี่
69 ปีชายครับ
เช็คอินวัดพ่อโสธรครับแต่
ได้ครับ
รางวัลชนะเลิศคุณกำธรโก
วันนี้อากาศค่อนข้าง
อากาศร้อนหน่อย
จุนที่อากรครับ
ครับนักวิ่งก็จะ
ขอแสดงความยินดีด้วยครับปรบมือด้วยครับเก่งมากเลยครับ
ทำเวลาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ผมก็ทำเวลาไม่ค่อยดีเท่าไหร่
โอ้
ได้ครับขอบคุณมากครับ
อากาศร้อน
60
พี่
ครับ
69
ค่ะ
ยินดีกับทั้งสองท่านด้วยนะ
วิ่งทุกวัน
ครับ
ครับ ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
ลอง
วันนี้วิ่งเป็นยังไงบ้างครับ
แสดงความยินดีด้วย
ก็ดีนะคะ
เส้นทาง
ค่ะ
เส้นทางเหรอ
คุ้นเคยไหมครับ ถือว่าคุ้นเคยไหมครับ
คุ้นเคยในการขับรถ
อ๋อคุ้นเคยในการขับรถ
การวิ่งนี่ก็ มันฝาท่อเยอะนะบอย
รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ค่ะคุณ
อ๋อฝัน ผมรู้สึกกันเหมือนกัน
ฝาท่อเยอะต้องวิ่งหลบฝาท่อนิดนึง
วิเชียรศรีรือแสงค่ะ
แต่ถามว่าวิ่งได้ไหมก็โอเคได้อยู่เนาะ
ครับ ครับอากาศล่ะครับ
อากาศครึ่งแรกพอได้แต่ครึ่งหลังร้อนอ่ะ บอยว่าร้อนไหม
รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ค่ะได้แก่คุณบุญชัย
บ อยส่วนตัวไม่รู้สึกว่าแย่
ไม่แย่
เถมา
แต่ถามหลายๆคนหลายคนทุกคนก็รู้แอบรู้สึกแต่บอยไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่
หรอกแต่วิ่งได้ แอบรู้สึกว่ามันครึ่งหลังมันร้อนนิดนึง
ครับ ครับ
ไม่เหมือนตอนครึ่งแรกที่เราปล่อยตัวไปอากาศจะดี
รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 3ค่ะ
ช่างนั้นอากาศดี
ใช่
ได้แก่คุณ
พอเราวิ่งชายน้ำอ่ะจะอากาศดีแต่
สุทธินะคะช่วย
ครับ
พอเราเข้าไปในเมืองที่เลยวัดหลวง
บุญส่งค่ะ
ก็อบหน่อย
พ่อไป ใช่ใช่มันจะอบ
ได้ครับขอบคุณคร
รางวัลรองชนะเลิศ
โอเคไว้เจอั
บ
อันดับ
กันค่ะ
คร
ที่ 4
บอย
ับ
ค่ะคุณ
ชมรมพนัสนิคม
รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2นะคะคุณธนพัฒน์เกตการพาลิค่ะ
ชมรมพนัสนิคมครับสวัสดีครับ Therunningboy ครับ วันนี้ชมรมพนัสนิคมมา
ลาด้วย
ได้ถ้วย 100% เลยครับ5 คนได้5ถ้วยครับ
รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 3 นะคะ
โอ้โหยอดเยี่ยมมากรุ่น
เนี่ย
คุณวันเฉลิมศิลพันธ์ประดับ
70 อันนี้ก็รุ่น 70ใช่ไหมครับ
รุ่น70ครับมา
อาจารย์หลิวแล้วครับ
50 ค่ะ
โอ้ พี่เปียกก็ 60 นะครับ
รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 4ค่ะ
สาวคนเดียว
นี่
คุณวิทยาสุขจันทร์
เอาถ้วยมาถ่ายรูปนะครับยอดเยี่ยมมากชมรมพนัสนิคมนะครับ
อายุต่ำกว่า15
อะไรไปริ้ว
ปีหญิงนะคะ ตรงกลางเลยค่ะมาเดิม
ไปได้ตรงกลางด้านหน้าเลยครับไปได้เชิญครับ
แล้วผมขอปิดคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะ
รางวัลรองชนะเลิศที่สองนะครับร้อยตำรวจเอกวิโรจน์ชอบชูครับ
ก็สนามนี้ก็ถือเป็นประสบการณ์ในการเรียนรู้นะว่าจริงๆแล้ว
ขอแสดงความยินดีด้วยครับ
ถ้ามีแรงก็ควรจะใส่ต่อ ก็ถือว่าเต็มที่แล้วล่ะจริงๆแล้ว
รางวัลรองชนะเลิศที่สามครับคุณจุลศักดิ์คงทองครับ
ก็ร่างกายก็ไม่ได้ร้อยเนาะแต่ก็ จะเป็นข้ออ้างก็ไม่ได้เพราะว่าก็ PB แล้วดีที่สุดแล้วที่ทำได้เนาะก็ยินดีแล้วก็ยอมรับกับผลในการวิ่ง
ขอแสดงความยินดีด้วยครับ และรางวัล รองชนะเลิศที่สี่นะครับ
ไม่เคยวิ่งเนาะไม่เคยมาวิ่งที่มันแบบต้องลุ้นติดถ้วยเนาะมันก็มันดีเหมือนกันนะ
คุณอรุณวิจิตรสมบัติ เชิญครับ
เดี๋ยวเราจะไปฝึกซ้อมใหม่แล้วก็ตั้งใจใหม่นะก็เป็นประสบการณ์นะยังไงก็อาทิตย์นี้ไม่รู้ทุกท่านไปวิ่งที่ไหนกันนะครับก็ ยินดีกับ PB ยินดีกับสนามทุกท่านนะวันนี้ก็สนามสนุกเนาะผมก็สำหรับผมก็ได้ PB นะ
และเรียนเชิญทุกท่านทุกท่านเลยครับผู้อุปนายกกับกระทรวงศึกษาครับเรียนเชิญครับ
ก็ ยอดเยี่ยมรับรายการก็จัดดีครับ รับถ้วยเร็วทุกอย่างดีหมดเลยครับ
เก่งมากครับ
ยังไงก็เจอกันใหม่ใน vlog ถัดไปนะครับเดี๋ยวผมจะไปซ้อมใหม่ ถือว่าเป็นการเรียนรู้นะสำหรับระยะสั้นๆเนาะที่ไม่เคยวิ่งเนาะพอมันได้ที่6 พอเห็นเพื่อนๆได้มันก็อยากได้เพราะฉะนั้นเราจะสู้ใหม่ไปแล้วครับ vlog นี้บ๊ายบาย
ขอบคุณนะครับคุณจักรี วิจิตรขจรเดชนะครับนายกสมาคมศิษย์เก่าศูนย์เป็นอย่างสูงครับที่เกียรติมอบ